สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 219 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็ได้พระมาใหม่อีกมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญอาจารย์นำวัดดอนศาลา จังหวัดพัทลุง ปี 2519 เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวย สวยเดิม น่าใช้น่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญอาจารย์นำสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ น่าเก็บน่าใช้นะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนางกวักกระไหลทอง หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง เลี่ยมพลาสติกเดิม สวยมาก น่าใช้จริงๆนะคะ พระสวยพระเดิม สำหรับพระนางกวักกระไหลทองหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ ราคาเบาๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเบี้ยแก้หลังล็อกเก็ตหลวงปู่เจือ วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม จานอักขระยันต์สภาพสวย สวยเดิมนะคะ ล็อกเก็ตก็สวยสมบูรณ์ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะ ประหลอดมีเต็มนะคะ ค่ะสำหรับ เบี้ยแก้หลวงปู่เจือพร้อมล็อกเก็ตนะคะ สวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระนาคปกเนื้อดินกรุนาดูนจังหวัดมหาสารคามเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ น่าใช้น่าเก็บนะคะเก่ามากค่ะเป็นพระกุนะคะกุนาดูนนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปห้อยคอได้เลยนะคะเพราะเลี่ยมพร้อมใช้ค่ะค่ะสำหรับพระกุนาดูนนะคะเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธปุญญคีรีจังหวัดสุพรรณบุรีปี 2559 เนื้อผงสภาพสวยปลุกเสกพิธีใหญ่ น่าเก็บน่าบูชานะคะ สวยมากค่ะ พระสวยพิธีใหญ่พิธีดีน่าเก็บน่าใช้นะคะ ที่สำคัญราคาไม่แรงค่ะค่ะสำหรับพระสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆ200เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสังกจายเนื้อดินบรรจุกิ่งหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ สำหรับพระสังกจายเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงกรุงเทพเนื้อทองผสม เก่ามากนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะกับพระเก่าๆ ค่ะสำหรับเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงกรุงเทพนะคะเก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อยกช่อฟ้าหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2539 เนื้อทองผสม สภาพสวยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเลดหลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นไตรมาสปี 2559 เนื้อโลหะชุบเงินลงยา สภาพสวย น่าใช้จริงๆนะคะสวยเดิมค่ะ ไม่มีชำรุดนะคะสวยเดิมนะคะ น่าใช้นะคะค่ะสำหรับเลสสวยๆหลวงพ่อรวยนะคะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงจิตรดาโครงการหลวงปี 2539 ผสมผงวิเศษจำนวน มาก ปลุกเสก พิธีใหญ่กล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะ พระสวยพิธีใหญ่พิธีดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระข้างในชัดๆกันค่ะ พระสวยมากเลยนะคะสวยเดิมค่ะ สวยมากนะคะ ค่ะสำหรับพระผงจิตรลดาโครงการหลวงนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะสวยเดิมกล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนบ้านกลางพิมพ์สองปางจังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อดินสภาพสวย สภาพสวยนะคะ สำหรับพระขุนแผนพิมพ์สองปางองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์วัดระฆังเนื้อจัดใส่ตลับสวยพร้อมใช้ สวยมากค่ะ สวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะเนื้อจัดเนื้อแก่งนะคะสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังค่ะ ตลับก็อลังการงานสร้างสวยมากค่ะ สำหรับพระสมเด็จเนื้อจัดเนื้อแก่งพร้อมตลับสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับพระเก่าๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปกชุดใบมะขามหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองปี 2556 รุ่นรวยเงินล้านครบชุด3องค์กล่องเดิม สภาพเดิมๆสวยมากค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยนะคะพระสวยพระเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะปกใบมะขามเล็กๆนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเหมือนกันหมดนะคะทั้ง3องค์นะคะสวยค่ะเดิมๆทั้งหมดเลยค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะค่ะสำหรับปกใบมะขามหลวงปู่ทิมนะคะชุดนี้ก็จะอยู่ที่ชุดละ350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะพระเดิมๆกับกล่องเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นจตุคามรามเทพพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชเนื้อผงต่อโค้ดหมายเลขใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้น่าใช้น่าเก็บนะคะ ใส่ตลับทองไมคอนอย่างดีเลยนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ สวยนะคะสวยทั้งพระสวยทั้งกรอบนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับจตุคามรามเทพนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวจังหวัดปัตตานีปี 2514 เนื้อทองเหลืองรมดำตอกชื่อใต้ฐาน กล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยมากนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะพร้อมกล่องเดิมๆค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งชินบัญชรวัดช่องแสมสารจังหวัดชลบุรีปลุกเสกวัดระฆังกรุงเทพปี 2549 เนื้อสัตตะโลหะกล่องเดิม น่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยมากนะคะพระเดิมๆเลยค่ะ น่าใช้น่าสะสมนะคะพร้อมกล่องเดิมๆค่ะสำหรับ พระกิ่งนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตามหามงคลรุ่นคูณ88มหาเศรษฐีปลุกเสกทั่วประเทศไทยหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ปี 2553 เนื้อผงหน้ากากเงินฝังตะกรุดเงิน ในกล่องในชุดก็จะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่กล่องเดิมสวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยมากนะคะ หนึ่งชุดก็จะมีด้วยกัน2องค์นะคะจะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ สวยมากนะคะ จะเป็นหน้ากากเงินนะคะสวยจริงค่ะ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์ใหญ่ก็จะมีตะกรุดใต้ฐานนะคะ5ดอกนะคะ พิมพ์เล็กก็น่ารักค่ะพิมพ์เล็กก็จะมีตะกรุด1ดอกนะคะ สวยน่ารักนะคะสวยสมบูรณ์นะคะพระสวยพระสมบูรณ์ค่ะสวยทั้งสององค์นะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับพระปิดตามหามงคลรุ่นคูณ88มหาเศรษฐีนะคะปลุกเสกทั่วไทยชุดนี้ก็จะอยู่ที่ชุดละ850ค่ะสวยมากน่าใช้น่าเก็บนะคะพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปี 2550 ขนาด2นิ้วคูณ2นิ้วกล่องเดิมสภาพสวยมาก น่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากนะคะสวยสมบูรณ์นะคะจับขอบด้วยทองไมคอนนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะพระสวยพระเดิมค่ะจะเก็บไว้ใช้เก็บไว้โชว์ได้หมดนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชุดกาญจนาภิเษกคูณพันล้านหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2539 กล่องเดิมครบชุด 1 ชุดก็จะมีด้วยกัน 6 องค์นะคะ 6 องค์ก็จะไม่ซ้ำกันนะคะ จะเป็น 6 พิมพ์นะคะ จะเป็นเนื้อผง 5 แล้วก็เหรียญ1นะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยเดิม สวยสมบูรณ์ สวยทุกองค์นะคะสำหรับ ชุดพระกล่องหลวงพ่อคูณนะคะ คูณพันล้าน ชื่อดีมากเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะ ด้านหลังก็จะไม่เหมือนกันนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่พระสวยพระสมบูรณ์หมดทั้งชุดนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ที่สำคัญราคาไม่แรงเลยนะคะ เก็บได้ไม่หนักนะคะ ค่ะสำหรับพระชุดหลวงพ่อคูณสวยๆ รุ่นคูณพันล้านชุดนี้มีด้วยกัน 6 องค์ก็จะอยู่ที่ชุดละ 350 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชุดนะคะ จะเป็นพระชุดยอดขุนพลเนื้อผง หลวงพ่อเชิญ วัดโคกทอง จังหวัดอยุธยา ปี 2535 กล่องเดิม ครบชุด 1 ชุดก็จะมีด้วยกัน 5 องค์นะคะ เป็นเนื้อผงหมดนะคะ สวยหมดทั้ง 5 องค์ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสำหรับพระหลวงพ่อเชิญชุดนี้นะคะ ก็จะมีขุนแผน 2 องค์นะคะ แล้วก็จะมีพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะ 3 องค์ค่ะ น่าใช้ทุกองค์นะคะ พระสวยพระเดิม พระสมบูรณ์ทุกองค์ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนะคะ เหมือนกันทุกองค์นะคะสำหรับ 5 องค์ในชุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นขุนแผนหรือว่าพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะ เหมือนกันหมดค่ะ ค่ะสำหรับพระผงพระชุดหลวงพ่อเชิญ วัดโคกทองนะคะ สวยๆเดิมๆครบชุดก็จะมีด้วยกัน 5 องค์ก็จะอยู่ที่ชุดละ 350 ค่ะ สวยเดิมน่าใช้น่าเก็บพร้อมกล่องเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระชุดอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นพิเศษเสาห้าเนื้อผง วัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช ปี 2554 กล่องเดิมครบชุด 1 ชุดก็จะมีด้วยกัน 5 องค์นะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ สวยเดิมหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระสมบูรณ์นะคะ 5 องค์นี้ก็จะเป็นคนละพิมพ์เลยนะคะ สวยหมดค่ะ ค่ะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะเขียนว่ารุ่นไตรมาสนะคะก็จะมีองค์ใหญ่นะคะจะเขียนว่าหลวงปู่ทวดนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นรุ่นไตรมาสหมดนะคะก็จะเป็นพระกล่องพระชุดนะคะค่ะสำหรับพระชุดหลวงปู่ทวดนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด5องค์นะคะชุดนี้5องค์ก็จะอยู่ที่ชุดละ350ค่ะสวยหมดทั้งชุดนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.